สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ รอเอกวัฒน์ วันนี้เราก็มาฟังเรื่องราวของมิตรชัยบัญชาและกิ่งดาวดารณี ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาอ่านนี้ขอบคุณน้องแอนลูกสาวพี่กิ่งดาวที่ได้มอบลิขสิทธิ์ให้ นะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันและพี่ออสกิ่งดาวเป็นคนเขียนเรื่องนี้ทั้งหมดและเรื่องนี้รับประกันได้ว่าเป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีบุคคลบางคนที่ผมไม่อยากพูดถึงแม้ว่าพี่ออสจะเขียนไว้แต่ว่าก็ไม่อยากให้มาเกี่ยวข้องไม่ขี้เกียจไปขอ นะฮะก็เลย พูดถึงแต่เฉพาะในส่วนที่พูดได้นะแต่ก็ไม่ได้ตัดข้อความอะไรของพี่ออสมีแต่เติม ที่เติมก็คือว่าบรรยากาศต่างๆที่พี่ออสเขียนมันอยู่ ในความ คิดของผมแล้วก็มันอยู่ในชีวิตประจำวันของผมในตอนนั้นนะฮะก็เลยเอามาเล่าผสมกันเพื่อเรื่องราวมันจะได้มีรสชาติมากขึ้น ผมผมตั้งใจอย่างนั้นนะครับไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรของพี่ออสนะครับเอาตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าสิบแปด จะเริ่มต้น ที่ชีวิตของพี่เชษฐ์ที่พี่ออสเขียนไว้ว่าแต่ละก้าวแห่งความร้าวฉาน ผู้เขียนมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะให้มิตรชัยบัญชาของประชาชน เดินคู่ไปกับสมัยนิยมแม้ไม่ถึงกับล้ำยุคแต่ก็ไม่ควรล้าสมัยจึงเริ่มต้นด้วยเสื้อผ้าบุคลิกชีวิตความเป็นอยู่และการเข้าสังคมของพี่เชษฐ์ เท่าที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกันมากว่าสองปีพี่ออสยอมรับว่า บุคลิกของพี่เชษฐ์นั้นผ่าน การเข้าสังคมใช้ได้ เหลือเพียงอย่างเดียวคือการแต่งกายและการกินข้าวซึ่งพี่เชษฐ์มักจะไม่ กินข้าว ที่ถูกสุขลักษณะ จริงอยู่พี่เชษฐ์พูดว่าชอบทำอะไรง่ายๆเช่นกินข้าวด้วยจาน ช้อนสังกะสี จานก็สังกะสีนะ ช้อนก็สังกะสีแล้วก็อยากจะยืนกินเดินกินนั่งกินแล้วก็กินไปเดินไปตามใจชอบ ที่พี่เชษฐ์ทำอย่างนี้เพราะ พี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชาถือว่าอยู่ในบ้านตัวเอง ขณะที่ทำก็จะนึกถึงความหลังครั้งเป็นเด็กวัด คือให้มีความรู้สึกเหมือนกันว่าถ้าได้กินจานแบบนี้ ลักษณะบรรยากาศแบบนี้เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเฮ้ยแหมตอนเป็นเด็กวัดมันเป็นอย่างนี้ พี่อ้อยก็บอกว่าแต่คนเรานั้นต้องพัฒนา ไม่ใช่การ เสแสร้งหรือลืมตัว อย่าลืมว่าโลกเราหมุนไปเรื่อยๆความเจริญก็ค่อยๆเติบโต เราต้องพัฒนาตามอย่างพี่เชษฐ์ดูแล้วไม่น่าจะยากเพราะเคยผ่านระเบียบวินัยที่เคร่งครัดมาแล้วในตอนเป็นทหาร พี่ออสพยายามชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อจูงใจและผลักดันให้พี่เชษฐ์เปลี่ยนความดื้อรั้น แล้วก็อาการขวางโลกของพี่เชษฐ์ คือยอมโอนอ่อนเข้าสมัยนิยมอย่างน้อยในสายตาของคนภายนอกบ้าง เราก็ยังสามารถปรับตัวให้อยู่ในสภาพความเป็นอยู่ที่มีมาตรฐานได้แต่เมื่อผู้เขียนพูดจบ การต่อต้านซึ่งซึ่งหน้าก็เกิดขึ้นทันควัน คืออารมณ์ที่พี่ออสอธิบายอย่างนี้ พี่เชษก็จะต่อต้านเดี๋ยวนั้นเลย เช่นจวบ เฮ้ย ว่างออกไปซื้อจานสังกะสีให้พี่โหลหนึ่ง เอาช้อนสังกะสีสองโหล แล้วก็พยายาม หากะลาขัดที่มีด้าม มาทำกระบวยไว้ตักน้ำด้วย นะพร้อมด้วยตุ่มดิน เผื่ออยู่ใกล้ๆอะไรเนี่ย จะได้เอามาใส่น้ำเว้ย ตุ่มดินนี่มันใส่น้ำแล้วมันเย็นดี เมื่อก่อนเนี่ยพี่กินน้ำในตุ่มประจำนะ นี่คือความ ลั้นของพี่เชษฐ์ นะฮะ ผู้เขียน ออกอาการหน้าเหลือ ได้แต่เพียงคิดว่าคงจะพลาดอีกแล้ว จำเป็นต้องนอนคิดสักคืนสองคืนแล้วหาวิธีพูดโน้มน้าวใจพี่เชษฐ์ใหม่ ตอนนี้ปล่อยไปก่อน ยึดคำพังเพยที่ว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง เดี๋ยวไอ้เข้กัด ใช่ไหม นึกออกไหม พูดไม่ทันจบเลย สั่งไอ้จวบบอกมึงไปซื้อจานสังกะสีช้อนสังกะสีมา ผู้เขียนอ่านข่าวหนังสือพิมพ์พบว่า คุณดอกดิน ที่เราเรียกกันติดปากว่าอาดอกดินนั้นจะเปิดกล้องเรื่องนกน้อย ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในความสนใจของประชาชน เพราะนอกจากมิตรชัยบัญชาและเพชรราชวราชแล้วคู่พระคู่นางที่จะแสดงด้วยกัน นะ นะ ดอกดิน ก็จะสร้างภาพยนตร์เรื่องอื่นๆตามมาอีก จะมีสโลแกนของแกว่าล้านแล้วจ้า อันนี้เป็นคำโฆษณาที่แกคิดของเขาเอง เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยหนังใครที่ได้หนึ่งล้านบาทเนี่ยนะก็ถือว่าโอ้โหมันหนังดีมาก แล้วเงินล้านหนึ่งเนี่ยผมคิดดูแล้วกันนะตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวมันยังหกสลึงอยู่เลยอ่ะ นะ และคุณดอกดินก็ทำได้จริงๆ ภาพยนตร์ที่สร้างรับเงินล้านทุกเรื่องเช่นเดียวกับคุณอารังสีทัศนพยัคฆ์ที่รับเงินล้านทุกเรื่อง แต่ก็มีสโลแกนที่แตกต่างกันไปก็คือ ภาพยนตร์ที่รับรองคุณภาพโดยรังสีทัศนพยัคฆ์เสือปืนไว <laughs> สมัยนั้นก็มีฉายากันทุกคนนะ ล้านและจ้าดอกดินเสือปืนไว รังสีทัศนพยัคฆ์ มนุษย์กระดูกเหล็ก สออาสนะจินดา นะฮะ หลังจากอ่านข่าวแล้วต้องใช้ความคิดอยู่หลายวันรอให้พี่เชษฐ์อารมณ์ดีจึงได้เริ่มแผนการเปลี่ยนแปลง เริ่มจากเปลี่ยนแบบเสื้อผ้า เดิมทีพี่เชษฐ์จะใช้เสื้อแขนยาวนะลายสก๊อต แทบทุกเรื่อง เสื้อดังกล่าวมีเป็นร้อยตัว ทั้งแขวนทั้งพับเก็บไว้ในตู้ ที่แขวนก็คือเสื้อที่ใช้ในปัจจุบันที่พับใส่ตู้คือ ใส่แสดงภาพยนตร์เรื่องที่ถ่ายจบไปแล้ว หรือไม่ก็เก่าเกินไปแต่ไม่ทิ้ง จึงสั่งตัดเพิ่มมาใหม่ เป็นล็อตๆส่วน เสื้อ นะซึ่งเป็นเสื้อสีพื้น ของพี่เชษฐ์เนี่ยแทบจะไม่มีเลย มิน่าล่ะรูปที่เราเห็นเห็นกันนี่ <laughs> จึงไม่ค่อยมีพี่เชษฐ์ใส่เสื้อสีพื้น นะที่ผมลงให้ดูเนี่ยก็เป็นรูปที่ท่านทั้งหลายถ่ายมาเนี่ยแล้วลงอยู่ใน Google ก็ขออนุญาตนำมาใช้นะครับอย่าว่ากันนะครับถ้าอันไหนไม่ให้ใช้ก็ ก็กรุณาบอกมาครับผมจะได้ ไม่ไปล่วงเกินของท่านนะครับแต่ที่ให้ใช้ก็ขอบพระคุณมากครับเป็นการสนับสนุนส่งเสริม เพื่อให้มิตรชัยบัญชาได้อยู่ในความทรงจำของพวกเรา ชาวหนังไทยตลอดไปครับไม่ได้มีจุดประสงค์เป็นอย่างอื่นนะครับ สืบทราบแน่ชัดว่า ร้านตัดเสื้อประจำตัวพี่เชษฐ์คือร้านนิยม ไอ้ร้านนี้อยู่ที่ไหนนะหาไปหามาอ้ออยู่ฝั่งธนนวลนะ เมื่อรู้จักร้านแล้วก็ไปหาเบอร์โทรศัพท์ที่ร้านได้ก็ จึงรีบ นะ เอาเบอร์มาเก็บไว้ก่อน นะรอจนกระทั่งวันหนึ่งพี่เชษฐ์ มานอน เอ่อค้างที่บ้านซอยกลาง และวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ไม่มีหนังถ่ายรุ่งขึ้นเนี่ยก็ตื่นสาย เพราะว่าเขางดคิวถ่าย พี่เชษฐ์วันนั้นเนี่ย ทุกวันที่เป็นอย่างนี้พี่เชษฐ์ก็จะสระผมเองไม่ไปสระที่ร้านนะ เพราะไม่ต้องไปเข้าฉาก ผู้เขียนก็จะเป็นคนที่เป่าผมให้ ที่หน้ากระจก พี่เชษฐ์นั่งเตรียมพร้อมให้ผู้เขียนเป่าผม ผู้เขียนใช้หวีสางผมที่ยังคงเปียกน้ำให้ยืด เพราะผมของพี่เชษฐ์หยิกธรรมชาติ ถ้าไม่เป่ายืดให้แห้งผมก็จะขดม้วนกลมเข้าไปจับกันทั่วทั้งศีรษะ และถ้าปล่อยให้แห้งเอง แขกอินเดียอย่างไงอย่างนั้นเลย นะฮะ ยิ่งประกอบกับหน้าตาของพี่เชษฐ์ด้วยแล้วบางครั้งเผลอคิดไปว่าเรานี่มีสามีเป็นแขกหรือนี่ <laughs> ดังนั้นถ้าวันใดต้องยืดผมให้พี่เชษฐ์วันนั้นเตรียมน้ำมันระกำสำหรับนวด แขนแก้เมื่อยได้เลยเพราะว่านานมาก ขณะที่ใช้หวีหวีผมหวีไปทางโน้นหวีไปทางนี้ลองหวีแสกหน้าแสกข้างดูปากก็พูดคุยไปเรื่อยๆเป็นการจูงใจลูกค้าพี่ออสบอกนะครับ พี่เชษฐ์ดูสิคะเวลาแสกผมหน้าตาพี่เชษฐ์เนี่ยดูแปลกออกไปนะดูดีด้วยเออเนี่ยเห็นไหมแปลกเลยพี่ดูดิไปดูกระจกเลยนะเห็นไหมไม่เชยด้วย สมัยนั้นเนี่ยมีทรงผมของลือชัยนฤนาถ เรื่องอะไรเล็บครุฑใช่ไหม นะเป็นทรงฮิตเลยเรียกกันว่าทรงเพิงหมาแหงน แต่พอมาถึงยุคมิตรชัยบัญชาช่างผมก็ยังยึดว่าทรงดังกล่าวเหมาะที่จะนำมาใช้กับพระเอกคนไหนก็ได้ที่มันดังขึ้นมาก็เอาทรงลือชัยนั่นแหละมา เมื่อพิเชษเริ่มพิจารณา แล้วก็มองดูแล้วยิ้มยิ้มไม่มีท่าทีว่าจะต่อต้านเลย เออ พี่ออสก็รีบฉวยโอกาสทองนั้นขยายความต่อทันที พี่เชษ ออสว่าพี่เชษแสกผมดีกว่า แหวกแนวไปเลยเราเป็นผู้เริ่มต้นถ้าใครมาทำทีหลังก็ไม่เป็นไร ก็กลายเป็นคนทำตามเราแต่เราอย่าไปตามคนอื่น ดีไหมคะ นี่นี่นี่ออสทำให้ดูนี่แล้วก็ว่าแล้วก็ทำแหวกให้ดูเลยเห็นไหม ดูดีจะตายไป โอ้พี่เชษก็มองดูแล้วมีความรู้สึกอืมตัวเองหล่อขึ้นเว้ย <laughs> ตัวเองหล่อขึ้นนะ พี่เชษว่าไงรู้ไหมครับ เออดีเหมือนกันออด พี่เบื่อทรงผมเก่าจะแย่อยู่แล้ว แต่ถ้าจะเปลี่ยน ก็ต้องให้ดูดีและแปลกกว่าเดิม เอาละเว้ย แหมพี่ออสบอกลงตัวพอดีเลย รีบแนะนำ ด้วยความดีใจ โทรเรียกช่างประจำตัวมา มาแต่งผมให้พี่เจษเลยจะได้ดูสมบูรณ์แบบ นะถ้าออส ทำอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับพี่เชษ พี่เชษบอกอืม เอาสิเอาสิเอาสิ สำหรับช่างทำผมประจำตัวพี่เชษไม่ได้มีความลับอะไรอีก เพราะช่าง มาทำที่เนี่ยบ่อย และเมื่อพี่เชษต้องไปงานหลังจากถ่ายหนังชกต่อยกันมาจนเหงื่อชุ่มโชกหลังจากสระผมแล้วผู้ที่ช่วยเหลือได้ก็คือช่างผมประจำตัวดังนั้นการโทรเรียกมาที่บ้านจึงเป็นเรื่องปกติ เห็นไหมว่าดาราสมัยก่อนเนี่ยเขาเก็บตัวขนาด จะสระผมทำผมอะไรต่ออะไรเนี่ยเขายังต้องเรียกให้ช่างมาทำที่บ้านเนี่ยเขาไม่ไปนั่งทำที่ร้าน เขาไม่ได้มีโอ้ร้านนี้ร้านโน้นมาโอ้เนี่ยนะร้านนี้นะคนนี้มาทำคนไม่ไม่แล้วครับ เรียกมาทำที่บ้านเลยครับจบไม่มีใครเห็นเลยว่าเขาทำเมื่อไหร่แบบไหนอะไรยังไง เพราะนั้นเขาเรียกว่าช่างผมประจำตัวมิตรชัยบัญชา ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง ลุงย่ง ตัดผมเนี่ยผมผมเนี่ย ตอนนั้นมันงอกๆก็ให้ย้อมลุงย่งเนี่ยก็เป็นคนย้อมผมผมลุงย่งนี่เป็นช่างตัดผมประจำตัวของ ลุงสมควรกระจ่างศาสตร์ โอ้โหยังอยู่มาจนถึงตัดผมให้ผมได้เนี่ยปัจจุบันนี้ด้วยนะ ลุงย่งเนี่ยนะฮะอยู่แถวบางเขนนี่แหละ เนี่ยยังอยู่ยังอยู่นะ <coughs> ช่างมาถึง ผู้เขียนก็อธิบายทรงผมใหม่ที่ต้องการให้ช่างฟัง แล้วก็กระซิบว่าทำให้ดีที่สุดถ้าพิเชษถูกใจและยอมเปลี่ยนแปลงทรงผมคราวนี้ จะมีทิปอย่างงามให้แกอีกต่างหาก ปรากฏว่าช่างมันก็ตั้งอกตั้งใจทำเป็นชั่วโมงเลย ปรากฏว่าเมื่อเป่ายืดจัดทรงเสร็จเรียบร้อยพิเชษถูกใจมาก และเป็นพระเอกภาพยนตร์ไทยคนแรกที่หวีผมแสกข้างนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และ มันได้กลายเป็นทรง ที่ฮิตที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ในหมู่ดารานักแสดงหนังทุกเรื่องตัวที่เล่นเป็นพระเอกพระรองอะไรมัน แหวกผมเหมือนอย่างพี่เชษหมดเลย นี่เป็นผลงานของกิ่งดาวดารณีครับ เป็นผลงานของกิ่งดาวดารณีขอปรบมือให้คุณกิ่งดาวดารณีครับที่ออกแบบทรงผมแล้วคุณเชษไม่ปฏิเสธ <laughs> อ่ะ ผ่านไปแล้วเรื่องหนึ่ง พี่ออสบอกว่าเหลือเรื่องสำคัญอีก นะไอ้ผมเสร็จละพี่ออสโอเค ทีนี้มาเรื่องเสื้อผ้า เจ้ายังไงดีว่าไอ้ลายสก๊อตเนี่ยเต็มตู้แล้ว พื้นไม่ยอมใส่เลยสีพื้นไม่เอาเลย พี่ออสตึงในใจว่าฉันจะต้องทำให้ได้ ทำยังไง พี่ออสเขียนไว้ว่าผู้เขียนถึงกับจุดธูป เอา ผมจบไปแค่นี้ก่อนพี่ออสก็จะจุดต้องจุดธูปบนใครเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนนะครับไว้ติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไป คุณกิ่งดาวดารณีกับคุณมิตรชัยบัญชานะ อ่าก็เรียกว่าพี่ออสก็มีจิตวิทยาอย่างสูงนะครับวันนี้ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์เรื่องราวของคุณมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีหมดลงแล้วครับติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ